วันนี้ 23 ตุลาคม 2568 ราคาทองคำโลกมีแนวโน้มปรับตัวลง ซึ่งอาจเป็นผลมาจากการเคลื่อนไหวของการค้าระหว่างสหรัฐและจีน ที่กำลังเผชิญกับความตึงเครียดอีกครั้งหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์พิจารณามาตรการจำกัดการส่งออกซอฟต์แวร์และสินค้าที่ผลิตโดยใช้เทคโนโลยีของสหรัฐไปยังจีน มาตรการนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาเชิงนโยบายและอาจถูกนำมาใช้จริงหากรัฐบาลทรัมป์เห็นว่าจำเป็นต่อการปกป้องเทคโนโลยีสำคัญของชาติ ซึ่งเป็นก้าวที่อาจเพิ่มความซับซ้อนให้กับสถานการณ์การค้าระหว่างสองประเทศที่มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน และเต็มไปด้วยความท้าทายอยู่แล้ว แต่ที่น่าสนใจคือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงนี้ ซึ่งกำลังถูกติดตามอย่างใกล้ชิด โดยนักลงทุนและผู้สนใจตลาดทองคำโลกกำลังถูกซื้อขายกันบริเวณระดับสำคัญที่ 4,100 ดอลลาร์ และนักวิเคราะห์แนะนำให้ดูสถานการณ์จากระดับดังกล่าวก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนหากราคาทองคำหลุดลงจากระดับนี้จะมีแนวรับอยู่ที่ 4,000 และ 3,950 ดอลลาร์ ซึ่งอาจเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนเพื่อลุ้นทำกำไรระยะสั้น และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่มักลืมราคาทองคำในประเทศไทย ก็มีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ด้วยการปรับราคาทองแท่ง และทองรูปพรรณในทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงของราคาทองคำโลก ซึ่งในวันที่ 23 ตุลาคม 2568 ราคาทองแท่ง และทองรูปพรรณได้มีการปรับราคาขึ้น 50 บาทต่อบาท โดยราคารับซื้อทองแท่งอยู่ที่ 63,700 บาทต่อบาท และราคาขายออกอยู่ที่ 63,800 บาทต่อบาท ส่วนราคารับซื้อทองรูปพรรณอยู่ที่ 62,425.88 บาทต่อบาท และราคาขายออกอยู่ที่ 64,600 บาทต่อบาท คำถามที่น่าสนใจคือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในอนาคต จะเป็นอย่างไร การเพิ่มความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐและจีน จะส่งผลต่อราคาทองคำอย่างไร และสำหรับนักลงทุนในประเทศไทย ควรติดตามอะไรบ้าง เพื่อตัดสินใจลงทุนในทองคำอย่างมีประสิทธิภาพการตอบคำถามเหล่านี้อาจช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมของตลาดทองคำได้ดียิ่งขึ้นและช่วยให้เราตัดสินใจลงทุนได้อย่างมั่นใจมากขึ้น